สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับครูอ้อมอีกแล้วนะจ๊ะ EP 2 นะคะ คือวันที่ 2 ในการวาดรูปข้างฝาผนังห้องเรียน เรามาดูกันนะจ๊ะ วันนี้ครูอ้อมก็จะขึ้นต้นด้วย ยีราฟจ้า ตัวยีราฟตัวโตมาเรียบร้อยนะจ๊ะ ลงสีไปก่อนนะจ๊ะ ยีราฟก็เป็นสีเหลืองนะจ๊ะนะ ใส่สีเหลืองลงไป นะจ๊ะเพื่อเอาลงพื้นไปก่อนก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าถ้าลงครั้งแรกมันไม่ติดมันสีมันจะไม่ได้ เราต้องลง ครั้งแรกไปก่อน หลังจากนั้นเราครั้งที่สองเราเริ่มจะมาตัดเส้นด้วยสีนะคะ สีต่างๆ วันนี้เสียงแหบหน่อยนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยสบาย <laughs> ไม่แมนไปเบิ่งหมอรำจ้ะพี่น้องจ๋าเสียงเลยแหบน้อยไม่เป็นไรว่าซั่นเนาะหมอรำกินตาว่าซั่น ต่อไปนะจ๊ะเราก็เริ่มมาใส่รูปร่างรูปทรงของตัวอย่างไปนะจ๊ะจะมีแข้งมีขาไปจ้า ครูอ้อมก็เอาสีส้มสีเหลืองกับสีแดงนะคะ มาผสมกันก็จะออกจะเป็นสีส้มเหลืองๆหน่อย แล้วก็ตัดขอบเส้นของเขาหน่อยนิดนึงนะนี่ตัดขอบเส้นโดยการใช้ความเข้มของเขานั่นแหละจ้าว่าไงคะเหมียวน้อย ตอนนี้กำลังพากย์เสียงอยู่ค่ะอย่าเพิ่งมากวนแม่จ๋านะ เออแกหอมเลย เออไปเล่นก่อนไปไปเล่นก่อนไป ไปกินน้ำกินข้าวเทข้าวเองไป <laughs> กำลังงอนน้ำเหมียวจ้ะพี่น้องจ๋าต่อไปนะจ้า ขึ้นมาแล้วพอถึงคาบสอนจ้ะพี่น้องจ๋าก็พาลูกๆลงแปลงเกษตรจ้าเวลา สอนวิชาการงานอาชีพนะจ๊ะเจอเวลาสอนก็สอนนะจ๊ะเวลาว่างก็ค่อยไปทำกันจ้า เขี่ยหญ้าไปลูกๆสู้ๆกันจ้าวันหนึ่งแต่ละวันนะคะจะมี พันเหตุการณ์นะจ๊ะเราก็ทั้งสอนทั้งเวลาว่างเราก็ไปวาดรูปด้วยร่วมด้วยช่วยกันจ้า ทำเหนื่อยเราก็เหนื่อยเมื่อยเราก็เมื่อยแต่เราก็ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เสร็จเองนะจ๊ะ เหนื่อยเราก็พักแค่นั้นแหละเนาะเพื่อลูกๆนักเรียนของเรา มาต่อจ้าทำงานวิชาการงานอาชีพเสร็จเรียบร้อยเราก็มาทำงานต่อนะจ๊ะมาต่อยีราฟใส่ลาย จุดให้เขาก่อนลายจุดให้เขาก่อนนะคะจุดสีดำนะนี่ใส่รอบแรกมันยังไม่เข้มเราก็ต้องใส่รอบสองเราก็หาแบบจุดไปก่อนนะจ๊ะนี่ใส่ไปก่อนค่ะตารูปสัตว์ต่างๆครูอ้อมยังไม่ใส่อะไรทั้งนั้น มีคนมาบอกว่าทำไมไม่ใส่ล่ะครูอ้อมยังไม่ใส่มันน่ากลัวมันใจเย็นๆอย่าเพิ่ง ให้เขาจ้องมองกันไปก่อนอย่างนั้นนั่นแหละเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังพร้อมกัน ขอบคุณนะคะที่ทุกคนมาคอมเมนต์นะจ๊ะนี่ มาต่อยีราฟของครูอ้อมกันแล้วกันนะจ๊ะสวยไม่สวยก็อย่าเพิ่งว่ากันเนอะเพราะว่า ฝีมือก็ ยังไม่ถึงขั้นอะไรมากมายนะคะ ก็แค่อยากทำเฉยๆอยากทำให้ลูกๆนักเรียนของเรา รูปต่อไปยีราฟของครูอ้อมก็ได้ประมาณนั้นเรียบร้อยแล้วครูอ้อมก็มาขึ้นต้นไม้ต่อนะจ๊ะ รูปร่างต้นไม้มาเลยนี่ ขีดขึ้นไปสีที่ครูอ้อมใช้ก็ ผสมสีนะคะผสมสีสีเหลืองสีส้มสีเหลืองสีแดงแล้วก็สีดำด้วยเอามาผสมกันก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลนะจ๊ะนี่ ใส่กิ่งก้านสาขาเข้าไป ใส่กิ่งก้านสาขาเข้าไปรอบแรกไปแล้ว มารอบที่สองเราเริ่มจะมาใส่น้ำหนักสีนะจ๊ะไล่สีแสงสีและเงาพันแล้วคือบ่อุ้ยก้นแหมดูก้นสิดูก้นสิว่าซั่น <laughs> เอาต่อไปใส่แสงสีและเงานะจ๊ะไล่ลำดับไปแล้วกันนะ เอาความเข้มมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ สู้ๆค่ะครูอ้อมจ๋าวันบ่ควง ยืนนานก็ปวดขานะเนี่ย <laughs> ไอ้ที่เป็นตรงกลางระหว่างต้นไม้มันก็จะเป็นม้าลายของครูอ้อมจะเป็นหรือเปล่าไม่รู้เราก็เอาต้นไม้ไปก่อนเนาะนี่ ต้นไม้ของอ้อมเกิดแล้วเด้อปลูกวันนี้เกิดวันนี้เลยจ้าแน่นอนไหมล่ะ ใส่เข้าไปค่ะครูอ้อมจ๋าเอาครูอ้อมก็เล่นแสงเงาก่อนนะ ใส่แสงเงาไปก่อนนี่เอาเริ่มไล่สีแดงสีเหลืองมาละ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บหลังจากนั้นมาแล้วจ้าใบไม้ครูอ้อมมาแล้วจ้าบนหัวยีลงยีราฟยีราฟจะกินใบไม้ ใบไม้มาแล้วนะใบไม้มาแล้วนะ นี่ใบไม้ก็แตะสีเขียว สีน้ำเงินบ้างสีเขียวบ้างสีเหลืองบ้างแล้วก็สีขาวบ้างนะคะ เราทำไปก่อนนะคะเราค่อยมาตัดเส้นต่างๆเนาะเส้นต่างๆเราก็ค่อยมาเก็บรายละเอียดของครูอ้อมก็ยังช่วงนี้ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรมากมายเราทำไปแล้วเราค่อยมาเก็บรายละเอียดรอบเดียวเนาะฮะ ตามไปก็แล้วก็จิ้มจิ้มแตะแตะจิ้มจิ้มแตะแตะเอ้ยไปอย่างนั้นแหละจ้าสีเขียวสีเหลืองสีน้ำเงินนะคะครูอ้อมก็ใช้อยู่3สีมีสีขาวบ้างปะไปนี่แล้วก็พู่กันจิ้มแล้วก็แปะแปะแปะไปเลยแล้วก็จิ้มเป็นสีเป็นสีไล่เฉดสีไปนะจ๊ะแล้วแต่ความชอบคนถนัดจะมาสวยไม่สวยไม่รู้ในต้นไม้นี่ก็จะมีนกเงือกนะนกเงือกอยู่หนึ่งตัวจะเป็นนกเงือกให้ครูอ้อมหรือเปล่าไม่รู้ หนูนกเงือกนกเงือกมาแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋านกเงือกก็จะมีโทนสีเหลืองแล้วก็สีขาวแล้วก็สีดำเนาะอันนี้ครูอ้อมลงพื้นครั้งแรกก่อนสีดำก็เลยยังไม่ชัดเจนนี่เดี๋ยววันนี้ก็จะไปตัดเส้นตัดอะไรโดยการใช้สีเขาตัดนั่นแหละค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะเดี๋ยว EP หน้าก็น่าจะเสร็จแล้วมั้งหรือว่าหรือเปล่า <laughs> ได้ไปครึ่งทางแล้วค่ะพี่น้องค่ะยังไงก็ขอบคุณนะคะที่สำหรับกำลังใจที่เข้ามารับชมครูอ้อมนะคะวิชาศิลปะแล้วก็ เป็นกิจกรรมยามว่างนะคะเด็กๆอนุบาลชอบมานั่งดูและเป็นกำลังใจให้ครูอ้อมก็มีแรงขึ้นสู้เพราะว่าเขาก็อยากเห็นผลสำเร็จเนาะนี่สวนสัตว์อยู่หน้าห้องเลยครับครูว้าว นี่ ลูกๆนักเรียนมานั่งให้กำลังใจครูอ้อมนี่ยิ่งทำเร็วเลย นะคะ สวยไม่สวยไม่รู้แต่สวยสำหรับเด็กเราก็ชอบ <laughs> มาแล้วจ้านกเงือกครูอ้อมนะคะ นี่ใส่ปีกเขาก็ไปก่อนเดี๋ยวเขาไปใส่รายละเอียดจ้าลงสีไปก่อนนะ ฝึกไปเดี๋ยวมันก็เป็นเองค่ะอันนี้คือความชอบเฉยๆชอบแต่ครูอ้อมก็ไม่ได้ว่าทำสวยอะไรมากมายอย่าลืมกดหัวใจให้ครูอ้อมนะคะจะคลิปต่อไปมาให้ดูนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ